นี่คือผลของกรรม ที่มันวนเวียนไม่รู้จักอโหสิกรรมนี่แหละ เพราะนั้นเราทำวัดสวดมนต์ทุกวันกายเยนะวาจายะด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดี มนะเจตสาวาด้วยใจก็ดีที่ได้ตั้งใจทำบาปอะไร ก็หมายความว่าเราฆ่า สัตว์เราลักทรัพย์เราทรังแกคนรังแกสัตว์ เราไปลักของคนอื่นเราไปผิดลูกผิดเมียคนอื่น เราไป กล่าวมุสาหลอกลวงคนอื่นเราไป กินเหล้าเมายานี่แหละคือผิดศีลทีนี้เราจึงต้องเป็นต้อง ขอขมาต่อพระรัตนตรัยที่ว่านี่แหละ บทสวดมนต์เนี่ยครูบาอาจารย์ท่านจะประพันธ์ไว้ ตอนสุดท้ายเนี่ยกายเยนะวาจายะเนี่ยที่โยมก็รู้ และโยมไปสวด เราขอขมากรรมต่อพระรัตนตรัย นี่โยมทำได้ทุกคนทุกบ้านไม่ต้องมาหาอาตมาหรอก โยมเหนื่อยเปล่าๆไกล แล้วก็ให้โยมเนี่ย ถ้าทุกวันนี่นะ เนี่ยทำขันอย่างเงี้ยทำพานดอกอย่างเงี้ยเอาไหว้พระพุทธเช้าก็ได้ เย็นก็ได้ แล้วก็แต่งขันห้าเทียนห้าเล่มธูปห้าเล่ม <coughs> ทางเหนือเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมี เขาเรียกว่าโยงขันแก้วห้าโกฏากนั่นแหละ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระกรรมฐาน เนี่ยคือการขมากรรมแบบโบราณที่เขาทำทุกวันเขากลัวโทษ ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงอดโทษซึ่งกรรมล่วงเกินเหล่านั้นน่ะอันนั้นแหละ คือการขอขมากรรมแบบพุทธ พระเจ้าเนี่ยท่านอโหสิกรรม ถ้าไม่อโหสิกรรมเนี่ย จิตเราจะอาฆาตกันเนี่ย จิตเราจะอาฆาตพยาบาทกันไม่รู้จบไม่รู้สิ้น